สบดีพีอัจะไปแซมงนี่นะส่ไว้ับสายดีพี่น้องเป็นไวีกอนซักพยายามเบ็ดพี่น้องเลยจกสีด้หรือบาไปรลุนไปส้มน้อกันพี่น้องดังซองก็คือเก่ากอนซักพี่น้องเลยไปหลุดน้องกันพี่น้อง To lê hẹn mang phi nhung, ghê? Nhảy thơp, vi nhung. Nhảy thơp. Nhai thơp. Nhai thơp. Nhai thơp. nông tôi Nhai hẹn màn โูดบ่เบ็ดไทยตัวิซองพี่น้องอโค้บตัวิซองพี่น้องฝนหุ่นดีเกินพี่น้องหุ่นดีเซ็กซี่เกินดิ่งเดี่ยวเดี่ยวพี่น้องเลยหุ่นดีเกิน ให้จับหี่กว่าตัวที่สามพี่น้องป้าตัวแข็งแรงขนาดตัวที่สามพี่น้องโอ้คือกบปูใหญ่หน่อยหรือกบหน่อยนั่นเปกบหน่อยกบบูข่อยใหญ่ไปได้นี่ กบหน่อยพี่น้องตัวโบใหญ่เนาะพี่น้องเนาะตัวที่สี่พี่น้องตัวที่สี่จ้าน้องจ้าเอาเอ๋อดีดีดดีดเข้าไปเอ้าวอ้านี่แต่กบหน่อยพี่น้องไม่ใชกบใหญ่เลยกินไปสิหัวงหอกซะดอกหังอกก็คือกบเถาพี่น้องเลย Hope này sao hm. ừ, nối, vừa. Toti ha, tôi thì Toti ha. Mhm. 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 hủ thêm cái nó ซื้อหน่อยพี่น้องโมดีดบัเต้นอจกปลาตัวขาวอักลาพี่น้องตัวที่หาคืออยู่สัมผัสพี่น้องเลยป้าขอเอาเด้อพี่น้องเด้อตัวที่หกเขาพี่น้องคือแข็งแห้งทั้งหมดเลยตัวที่หกของอข,ข,ข,งของคำคืนนี้ แต่ม <Merci. S 2> ันแรงดีจังพี่น้องทำไมแรงดีจังเนาะอย่าเตี้ยงอย่าเตี้ยงยู่ซื้อๆอยู่ซื้อบอกโอ้โหพู้ดีขนาดอยู่ซื้อๆก็อยู่ซื้อๆพี่น้องเอ้ยไปขอเอาเด้อพี่น้องเด้อตัวที่หกพี่น้องตัวที่หก อจะหนุ่นดีเซ็กซี่และสวยงามแทนต่อขาสีฝ่าสงสัยเรียนกลางฟูมาอยู่คนไนนเรียนกลางฟูมาในนอนพี่้หงเอ้ยเอาไปใส่เรียนกลางฟูมาบอก <laughs> ตัวที่เจ็ดนะพี่หนงคือมันหน่อยได้หน่อย,อยดีแท้นี่หน่อยเกินพี่น้องเลยไม่หน่อยซะพี่น้องเลยหน่อยก็ได้กระเดาะตัวที่แปดพี่น้องคืออยู่ได้พี่น้องตัวที่แปดเลยที่คือคือแนะ่อยู่นี่พี่น้อง ก็ใหญ่ีนะพี่น้องเนาะอย่าเต้นอย่าเต้นเอ้าหลุดไปซะนาะเอ้าห่วยห่วยตัดจีเนียร์ได้พี่น้องอืมตัวที่เก่าพี่น้องเห็นกระคือพี่น้องตัวที่เก่าเลย ยังคือบาดบาตเอวยาวหลบจมบ่เป็นยังไงพี่น้องใหญ่เติบเนาะคืออยู่เอ้ยพี่น้องเอ้ยคือกบอยู่คือกบอยู่สั้นบ่อยคือกบสิให้คือยังเนาะพี่น้องของมันเป็นกบเนาะพี่น้องตัวที่เก้าพี่น้องเอ้ยนี่ โอ้มานมานพี่น้องยันไปก้าวตัวแล้วอะไรเนี่ยเล่นกังฟูใช่ไหมเนี่ยเล่นกังฟูหรือทำอะไรพี่น้องหมักเบ็ดกอคามาเล่นกังฟูเดอพี่น้องหมักเบ็ดกอคาที่สิบพี่น้องเลียนกันเลยโอ้อาถอกันพี่น้องเลยบุใหญ่บุญน้อยพอถอกันโดนแล้วบอ ต mm. <That> <laughs> <How |ms|> ัวท right. ี so ่สิบหน่อยเกินพี่น้องเลยตัวที่สิบเอ็ดพี่น้องโอ้โหใหญ่ใหญ่พอใช้ได้พี่น้องเลยตัวที่สิบเอ็ดมาลุนกันว่าจิึงโลบอพี่น้องอีกตัวเดียวพี่น้องเอ้ยหลุนกันพี่น้องนี่ใหญ่พอใช้ได้พี่น้อง พี่น้องกบหรืออะไรนี่เขียดโม่พี่น้องเลยบอเอา,า,าพี่น้องกระปูกัดขาตาพี่น้องเลยนี่ตัวที่สิบสองพี่น้องทึงโลแล้วทึงโลแล้วจ้าพี่น้องจ้าพอใช้ได้เน่าทำไมใช้ได้พี่น้องเลย ที่สิบสามพี่น้องเอ้ยพอใช้ได้เนาะโมใหญ่โมใหญ่โมน้อยพี่น้องพอใช้ได้ตัวที่สิบสามเกินโลแล้วพี่น้องเอ้ยกายโลแล้วตัวที่สิบสี่พี่น้องเอ้ยยามกลับขึ้นมาพี่น้องหลังจากที่เอายาม เบิร <es> <gro an> ์แหละเ่าจะยามเกับเกินมาถืออีกแล้วพี่น้องเอ้ยตัวที่สิบสี่โอ้ยโอ้ยอย่าดิ้นสิโถเอ้ยอันนี้พอใช้ได้พี่น้องนะตัวที่สิบสี่ตัวที่สิบห้าพี่น้อง เลียนเลยพี่น้องเอา้ยยามกลับขึ้นมาพี่น้องถืออีกแล้วโหแ <c oughs> มงใหม่เขาปากตัวที่สิบห้าพี่น้องเอ้ยพอใช้ได้ปอบพอกันยาเสาพี่น้องายามเบ็ดยามเสาบ้านต่อด้วยตอนเช้าพี่น้องตัวนแรกแห่งม,มานพี่น้องไป แต่ยามาไล่ล้างเตอะเลยพี่น้องนี่ตะแหลงแหงมานสองนิ้วพี่น้องเลยตัวที่สองพี่น้องเนี้ยังนกระปูเอากินหมดเลยพี่น้องเลยโอ้กระปูคาไปกินหมดเลยพี่น้องเออเออเออกินหัวแล้วเนาะ

hoa ngọt phải không? Uhm. từ hoa ngọ phải đồng ơi Vi À ừ, Hoa ngọ phải đồng มันมานมัน 5, พี่น้องมมันเอาเอาเอาเปนหัวแตะเอาตัวที่ห้าพี่น้องวีตัวที่ห้าตัวที่หกกับพี่น้องอะไรก็คายน้องว có kha cả bên phải nóng ơi con này hột cơn đẹp à, lợi phải nóng tôi đi hột vi tông ảng gần phải nóng <laughs> phải thử tông nhục hay gần bừng phần và rọi phải nóng cốp thảo phải nóng cốp thảo nội vi cốp thảo nội phải nóng ơi มันกบยังดอาตัวที่เท่าไรพี่น้องตัวที่หกแลวที่เจ็ดแล้วที่แปดพี่น้องเลยเริ่มจ่อยตัวที่เจ็ดพี่น้องที่เจ็ดแล้วที่แปดนี่แหละเรียบร้อยอีกแล้วมันมันพี่น้องมันมันเสียแต่กบหน่อยเนาะพี่น้องเนาะเรียบร้อยแ้วพี่น้องเรียนสามล้างเรียนพี่น้องเอ้ย เอกเตอรเททีไรพี่น้องที่เปรอะเือดเก่าดื่มเลยเรียบร้อยพี่น้องเรียบร้อยอมบักใไงตื่นพี่น้องเลยเกือบหัวงอกพี่น้องเลยเกือบซ้ำเต้าหัวงอกอ๋ออ๋อบินหัวแล้วเนาะมุนยังเนาะก็คือกระโดดเห็นอ๋อ điệp loay, chào cha, p/n cha, man hơn, bên này bò. đây bawi man bao, đây nhiều mà san, mày, bawi ở xe bạt này, bên đây bawi man bao, khai một đú, đây bao à, oh, lại to tử đây p

โอ้ใหญ่เตนพี่น้องเอ้ยโอเคพี่น้องมาวันนี้เอาเดี๋ยวขอลาไปเพียงานี้เด้อพี่น้องฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามหน่ยเด้อเพื่อเป็นกำลังเหงื่อใจตอนนี้แหละพี่น้องส่วนคลิปนี้เอาก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี